อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้คือเรามาเป็นเจ้าของเรือนจำกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีรถตำรวจ แล้วก็จะมีชื่อเรือนจำของเราต่อตอปิโดนั่นเอง ในนี้ก็จะมีรั้วเห็นไหมระบบความปลอดภัยยอดเยี่ยม เราก็จะมาขังคนที่ไม่ดีจับไว้ในนี้ ซึ่งในนี้ก็จะมีลู่วิ่ง มีที่ยกน้ำหนัก มีที่ทานข้าว มีที่นอนให้กับคนคุกนะครับ และนี่ก็คือพัสดีของเรานั่นเอง มีอะไรขาดเหลือเราก็กดไปดูผู้ช่วยได้ ส่วนหลังบ้านตรงนี้นี่เรือนจำมีอาหารให้กับนักโทษทั้งหมด และฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ น่าจะเพียงพอสำหรับนักโทษของเรา แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนักโทษเลย ซึ่งเราก็ต้องไปหาก่อนนะ
อ่า
อุ้ย
อ่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
รอครับผมจับโจรครับมันขโมยของบ้านผมครับ
อุ้ย เจ้าหมีแกจับโจรได้เหรอเนี่ย
จะไว้ไหนครับผมจับโจรได้แล้วครับ
มาดิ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 เลยเข้ามาข้างในเลยเข้ามาข้างในเลย
อันนี้เหรอครับ
ใช่ใช่วางเลยวางเลย
ผมปล่อยเลยนะครับนี่ไปไอ้โจรนี่แน่
ปล่อยเลย เรียบร้อยนี่เราก็ได้นักโทษมาแล้วโอ้โหเจ้าหมีแกเก่งมากๆเลยแกจับโจรได้เหรอเนี่ย
ยี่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 เดี๋ยวผมขอมาสมัครเป็นตำรวจที่นี่ได้ไหมครับ
ได้สิสบายมากอยู่แล้ว
ยี่ ยี่ยี่นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งครับ
เปลี่ยนชุดเหรอเอ้า
เป็นชุดตำรวจ
นักโทษหิวข้าวแล้วอ่ะดูดิ
นักโทษหิวข้าวก็ไปทำกับข้าวให้นักโทษเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเป็นพ่อครัวให้เอานักโทษกินข้าวแล้วเหรอ
ใช่อยู่ๆก็กินข้าวหิวแล้วเหรอ <laughs> นักโทษหิวข้าว อะไรเนี่ยเจ้าหมี
อะไรครับเปลี่ยนชุดอยู่ครับอย่าแอบดูนะจิ้มตาแตกเลย
เอาเหรอเปลี่ยนชุดดีๆสนใจนอนในดีไหมในคุกเนี่ย
ไม่
เอาอะไรเอ้าโอ้แล้วนี่มาถึงก็หิวเลยเหรอเจ้านักโทษนี่ไม่ใช่แกจับผู้บริสุทธิ์มานะเจ้าหวี
จับผู้บริสุทธิ์เอ้ยจับนักโทษมาเนี่ยแหละไม่มีหรอกผู้บริสุทธิ์
เออเหรอแกสอนฉันจับหน่อยดิจับโจรหน่อยดิ
ใช่ ได้เลยเดี๋ยวสอนให้มานี่มาเร็ว
เอา
มุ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 ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วชุดนี้แหละเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอย่างแรกแกก็ต้องขึ้นรถแกก่อน
อ๋อขึ้นรถอ่ะนั่งละ
ใช่ฉันนั่งไปด้วยฉันเป็นผู้โดยสารนั่งไปด้วยขับรถไปเลยนั่นแหละแกต้องขับไปในเมืองนะเห็นป่ะ
ขับไปในเมืองตรงนู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เมืองที่มันเป็นอะไรเมืองสีสีอ่ะเห็นเปล่า
อ๋อโอเค
มันจะอาจจะไกลๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรขับไปเรื่อยๆเราจะต้องไปตามล่าคนที่แบบว่าทำคดีไม่ดีเข้าใจไหมทำอาชญากรรมเราต้องจับเขา
อ๋อ
โลกใบนี้ต้องสะอาดชอบเข้าใจเปล่านี่เป็นไงเมืองสวยไหมนี่มีสะพาน golden ด้วย Golden Keeper Golden Keeper ค่ะโอ้โห
นั่นหมา
นั่นแหละนี่นี่นี่ขับไปในเมืองนี้เลยใช่ไปหาโจรนี่เห็นไหมโจรพวกนี้แหละพวกโจร
มหาโจรเหรอ จริงเหรอ
เต็มเมืองขนาดนี้ฮะเจ้าต่อตอปิโด
แล้วเราก็จับเหรอ
เราต้องจับมันจะเดินหนีไปเรื่อยๆอ่ะมันจะยากนิดนึงอ่ะ
เออเดินหนีอ่ะ
เนี่ยใช่เราต้องกดค้างไปเรื่อยจับมันใช่จับไปแล้วก็เอาไปใส่หลังรถไปใส่ท้ายรถไปใส่ท้ายรถเลยกดเลยกด
เรียบร้อยจับแล้ว
E กด E ค้างเลย
ดีเรียบร้อย
นั่นแหละใช่แล้วแกก็ขับอ่ะนี่ได้แค่คนเดียวตอนแรกรถแกมันเล็กนิดเดียวได้แค่คนเดียวอยู่
เอ้ยเดี๋ยวนั่งผิด
ด้วยไป เอ้าแล้วมันแกนนี่นี่ฮะเจ้าต่อตอปิโด
แกนี่เป็นโจรเหรอ
ยายจะมาจับผู้ร้ายฉันไม่ใช่โจรฉันจะมาจับผู้ร้ายอ่ะ
โอ้เหรอ
ไปเลยไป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 
ไป วู้
นี่ไง
จับโจรได้แล้วเอ้าแต่เมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแล้วเราจับมาทำไมอ่ะ
ก็คือเราจับผู้บริสุทธิ์ไงเจ้าต่อตอปิโด
<laughs> เดี๋ยว จับผู้บริสุทธิ์เหรอ
ก็มันไม่ได้ทำอะไรเลยอะจับผู้บริสุทธิ์ชัดๆแบบเนี้ยฮะ
งงมากแบบอะไรเนี่ย
ก็ถือว่ามันเป็นโจรแล้วกันใครไม่ออก
แบบอะไรเนี่ยแล้วเรือนจำไก่ซะด้วยดิ
นี่ไง ก็ฉันบอกว่าไงต้องสร้างเรือนจำไว้ใกล้แถวนี้เข้าใจไหมไม่ได้ก็ขับไกล
เออไก่มาก
ขับมาจอดแล้วเร็วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเจ้าต่อตอปิโด เอานักโทษออกมาเอานักโทษออกมาเร็ว
เรียบร้อย
ไปเข้าไปในคุกเร็วเข้าไป
แล้วก็ปล่อย
เข้าไป
ดี
นี่
ได้แล้ว
เข้าใจไหมนี่ได้นี่เจ้าต่อตอปิโดมีนักโทษ2
สองคนแล้ว ฮะ
คนแต่เรายังไม่มีพ่อครัวกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะไม่ได้เดี๋ยวนักโทษมันแหกคุก
ไหนพ่อครัวอยู่ไหน
พ่อครัวไม่มีเจ้าต่อตอปิโดต้องจ้างคนไปที่การจัดการไปที่จัดการข้างล่างอ่ะมุมขวาเห็นยังที่เป็นรูปคนน่ะ
อ๋อ
จัดการยัง
คนงานแล้วก็จ้างเชฟเหรอ
แล้วไปที่ ใช่ ต้องจ้างเชฟก่อน เดือนละนี่เดือนละ100 บาทมีไหมมีเงินไหม100บาท
เงิน เงินไม่พอมี70 เหรียญเอง
รอแป๊บนึงเงินน่ะมันจะมาเรื่อยๆทุกชั่วโมงชั่วโมงในเกมเห็นป่ะก็คือ1 นาทีเงินจะงอก
อ๋อ โอเค
ใช่
อ้าวแกนี่สนใจนอนไหมเนี่ยในคุก
อันนี้ออกสักห้องไหม
ฉันว่านะฉันก็อยากจะเป็นนักโทษอยู่เหมือนกันนะกินหรูอยู่สบายอ่ะมีอาหารให้กินมีทุกอย่างให้หมดเลยอ่ะฉันน่ะอยากติดคุกแล้วตอนแรกฉันว่าฉันไม่เป็นนะตอนนี้ฉันอยากเป็นแล้ว
นี่กิน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ข้าวในนี้ก็ได้นี่ไง
ตอนนี้มี92เหรียญแล้วเจ้าหมีแล้วแกจ้างให้ฉันได้ไหม
นั่นเหรอคือฉันไม่สามารถซื้อคนให้แกได้อะมันแบบว่ามันเป็นรายได้ของแกเข้าใจป่ะฉันเป็นลูกน้องแกนะฉันเป็นลูกน้องแกเข้าใจไหมแกต้องจ่ายเงินเดือนให้ฉันด้วยแกนี่มันวิ่งเหมือนนักโทษเลยดูดิเขาสั่งให้แกไปนอนแล้วแกนี่แกไปนอนได้แล้ว
ให้ฉันไปนอนเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไปนอนแล้วกัน
ใช่ แกเป็นนักโทษของที่นี่
ไอ้แกเป็นนักโทษของที่นี่เจ้าแกนี่
เออ
ฉันโดนคดีอะไรหรอ
คดีฆาตกรรมหลอกชาวบ้านชาวบ้านเจอหน้าแกตอนกลางคืนช็อกตาย
นี่เจ้าหมีฉันจ้างได้แล้วมั้ง
จ้างเลยยังจ้างเอาจ้างเลย
เรียบร้อยจ้างแล้วเชฟคนใหม่ไหนดูสิเอ้าไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวเชฟมันจะโผล่มาเรื่อยๆ
โอ้ยนี่ไงเดินมาแล้วเดินมาแล้วเชฟเดินมาแล้วนี่มีเชฟทำอาหารแล้วนะครับ
ยายหิวมากเลยเชฟทำข้าวมันไก่ให้ยายกินหน่อยเช
โอ้ยอะไรเนี่ยเอาแล้วแกตายได้ไง <laughs> เจ้าหมีแกตายได้ไงอ่ะ
โอ้เจ้าต่อตอปิโดแกรีบเดินทำไมฉันกำลังจะเนียนอยู่เลยโธ่บึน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 มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย หน่วยสวัสด
นี่ ฉันจะพาแกไปจับอาชญากร
ไปสิไปสิไปด้วยไปด้วย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นรถมาขึ้นรถมาเร็วบึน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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอปิโดใครรถตำรวจที่ไหนรถตำรวจที่ไหน
ไปเลย ฮะ ไหน
เห็นบ้านรถตำรวจอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ใครอ่ะ
นี่ฉันเห็นอยู่นี่นั่นไงนั่นไงรถตำรวจเห็นเปล่าเปิดไฟเปิด
ใครมา
ไฟเปิดปิดแต่เปิดไฟใครอะเอาแกนี่
เอ้า
ยายเองนี่ผู้ร้าย
แกนี่จะเอาคนมาแหกคุกเหรอ
ไม่ใช่ฉันจะเอามาฝากขังไว้อ่ะเจ้าหมี
อย่านะอย่าแหกคุกนะฉันจะไปจับโจรกับเจ้าต่อตอร์ปิโด
เดี๋ยวนะ
ได้เลย
คุกพวกแกไม่มีกันเหรอ
อะไรเจ้าต่อ
ฉันอยากจะฝากขังไว้ที่นี่มากกว่าเพราะว่าคุกฉันน่ะฉันทุนไม่พอแล้ว
อันนั้นแกก็มาวางเลยการไปเจ้าต่อตอร์ปิโดเราไปจับโจรกันดีกว่าเสียเวลาจับแกนี่มาเยอะแล้วป่ะ
ได้ได้ เราไปดูกันว่าใครทำผิดเราต้องจับเข้าคุกนะครับมาแต่ก็ดูไม่ออกนะครับเขาเดินอยู่แล้วก็จับเลย <laughs> โอ้
เจ้าต่อตอร์ปิโดแกเห็นไหมนั่นน่ะมีโฮมาจับด้วยเห็นเปล่า
มีฮอด้วยอ่ะข้างบนน่ะ
วิวไปข้างบนมาจับมีตำรวจจับมีมาถึงแล้วพวกนี้นี่จับให้หมดเลย
จับได้เลยป่ะ
นี่เป็นโจรให้มันเป็นโจรจับเลยพวกนี้เป็นโจรจับให้หมดเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเข้าตารางให้หมดเลยเนี่ยฮะไปทำอะไรมาทำความผิดอะไรเล่นไพ่มาเหรอฮะ
โอ้โห
จับได้สินี่การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
รู้ได้ไงเดี๋ยว
ฮะเข้าใจไหมฮะ
ว่าเขาเป็นโจรเนี่ย
อะไรเนี่ยไอ้โจรเหรอฮะเป็นโจรมาทำอะไรมาฮะ อะไรขโมยลูกกวาดขโมยลูกกวาดจับให้หมดเลยขโมยลูกกวาด
หมดยังหมดยัง
ไม่ดีนะนี่จับคนนั้นน่ะนี่
โอ้ยดีถักเปีย ถักเปีย
ผักเบี้ยเจียจับผู้หญิงคนนั้นเลยจับเลยแหละเดินจับเดินจับจับขึ้นรถไปเลยนั่นน่ะ
ดี ข้อหาทำให้คนอื่นตกใจ
ใช่ใช่ใช่จับไปเลยจับไปเลยอ่ะขึ้นรถขึ้นรถให้หมดไปหมดแล้วครบแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันจับแล้วไป
ฆ่าแล้วเหลือคนเดียว
เจ้าต่อตอร์ปิโดขึ้นรถไปเลยแล้ว
ไป
แล้วไปเลยนี่เนี่ยบุ้น้
วู จับแล
นี่เนี่ยจับแล
้ วจับโจ้
วนี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ร แล้วหอนั่นของใครอ่ะ
น่าจะเป็นของ NPC มั้งเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันก็เห็นมันบินวนๆมาบ่อยเหลือเกิน
มาแล้ว
ไปมาแล้วเราจะเอาคนเข้าคุกแล้วเร็วมาเจ้าต่อตอร์ปิโดมาตรงนี้เดินเข้ามาเดินเข้ามามีวิธีง่ายๆนะถ้าจะจับโจรแบบไวๆที่ของใจก็คือกด E รัวๆแล้วก็
ว่าจะต่อตอร์ปิโดนักโทษลงหลุมนักโทษลงหลุม
ปล่อย ไอ้เจ้าต้องหลุมนักโทษแหกคุกนี่ไง
ฮะ
รู
นักโทษลงหลุมนักโทษลงหลุมระวังไว้นะ
นักโทษลงหลุม
เอ้ยแล้วหลังบ้านแล้วทำไมข้างหลังมันเป็นอย่างเงี้ย
ไหนอันนี้หรอนักโทษมันไม่มีมันไม่ทำความสะอาดต้องทำความสะอาดให้นักโทษ
โอเคทำความสะอาดก่อนอะไรลงหลุมเมื่อกี้ทำไงอ่ะ
มันขุดหลุมอีกแล้วมันขุดหลุมอีกแล้วนี่มันขุดหลุมอีกแล้ว
เนาะ นี่มันแอบขุดหลุมมันแอบขุดหลุมนักโทษแอบขุดหลุม
เฮ้ย เออจริงด้วยมาขุดหลุมไว้นี่
ต้องกกหลุมนะเจ้าต่อตอร์ปิโดไม่ได้
กกหลุมกกหลุม
ต้องรีบกกต้องกก
อ๋อ
ยายกกให้แล้ว
โอเค อ๋อมันพยายามจะแหกคุกเหรอ
ยายแกไปทำฟาร์มที่อื่นเลยฉันจะอยู่กับเจ้าต่อตอปิโด
โอเคได้เลย
เฮ้ยมีหลุมตรงนี้ด้วยเจ้าหมี
มีหลุมตรงนี้มีหลุมตรงนี้แล้วกกหลุมเราเจ้าต่อตอปิโดก่อนที่มันจะ
เรียบร้อย โอเคแล้วเนี่ย
อ๋อแกกดทีปล่อยตัวนักโทษได้เลยปล่อยได้เลย
อ๋อมันจะง่ายใช่ปะ
ใช่ทีเดียวเลยเห็นป่ะเนี่ยปล่อยรัวๆเลยเห็นไหมหมดยัง
เออจริงด้วย หมดแล้วเดี๋ยวพัสดีอะไรอ่ะไหนดูดินักโทษไม่สามารถนั่งทานอาหารได้ต้องเพิ่มโต๊ะกินข้าวไม่สามารถตรวจสอบ้ได้นักโทษไม่สามารถนอนหลับได้เพิ่มเตียงนักโทษเหม็น
พัสดี โอ นักโทษไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้ต้องเพิ่มห้องน้ำนี่แกบ้าเหรอเนี่ยโอ้โหตายแล้วเจ้าต่อตอปิโดนี่แกฉันว่าแล้วเหรอ
เพิ่มห้องน้ำโอ้โห เฮ้ยมันขุดหลุม
เฮ้ยมันขุดหลุมมันขุดหลุมมันขุดหลุมเร็วมันขุดหลุม
คือตอนเนี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
ฉันว่ามันเริ่มชุลมุนแล้วเจ้าต่อตอปิโดเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหนึ่ง
ใช่ เออ
เราต้องเพิ่มฝักบัวเจ้าต่อตอปิโดไปที่ฝักบัวก่อนเลยฝักบัว
ได้การตกแต่งเหรอกดฝักบัวปุ๊บมีที่วางไหมอ่ะ
น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะมันต้องขยายห้องน้ำวิธีการขยายห้องน้ำแกไปที่อาคารไปที่กำแพงผนังคลาสสิก10
เออ
บาทเห็นว่า
อ๋อเห็นแล้ว
ใช่แล้วแกก็ต้องสร้างผนังไว้นี่
อ๋อขยายไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ขยายห้องน้ำขยายได้ไหม
ๆอ๋อได้แล้ว
ไปเลยนี่ใช่ขยายไปเลยนี่ฉันช่วยสร้างเนี่ยขยาย
นี่ขยาย
เห็นป่ะ เพื่อนช่วยสร้างได้
เออเจ๋งอ่ะ
นี่ แล้ว
แล้วจะทำลายได้ไหม
แก ทำลายไปที่ถังขยะ
ทำลาย
ใช่แล้วก็ลบเลย
เฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงผนังอ๋อต้องลบอันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย
อย่าง ใช่เห็นไหมมันจะกว้างขึ้นใช่เป็นไงล่ะ
ดี
นี่
เป็นไงโหยังกับเดอะซิม
ใช่ ไปที่ชั้นแล้วก็เลือกกระเบื้องเลือกพื้นหินเลือกอะไรก็ได้ที่แกชอบ
อืมพื้นหินอ่อนเหรอ
ใช่พื้นคอนกรีตพื้นหินอ่อนก็ได้พื้นหินก็ได้เนี่ยพื้นหินถ้าเกิดรวยๆหน่อยก็หินอ่อน
พื้นหิน เอาพื้นหินธรรมดาก่อนแล้วกัน
พื้นหินธรรมดาแกก็สร้างไปเลยใช่สามารถลากคลิกลากได้เลยนะจะได้ทีเดียวคลิกลากได้ด้วย
อ๋อ แล้วทีนี้ก็เอาฝักบัวใส่ได้แล้วใช่ไหมหมุนยังไงอ่ะ
วิธีการหมุนกด R R นี่คือหมุน
อ๋อโอเคปึ๊บ
ต่อมาถ้าต่อจะไปดูมันบอกว่าต้องการ Skibidi เพิ่มพัสดีบอกว่า
หมดแล้วแล้วพอขยายห้องน้ำปุ๊บไม่มีเลย
โอ้ นี่รู้แล้วทำไมมันหมดแล้วเพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะว่าอะไร
นี่ไงเจอหลุมนี่ไง
ไหน
นี่ไงมันขุดหลุมหนีกันแล้วนี่ไงเจ้าต่อตอปิโด
อ๋อมันหนีกันแล้วเหรอ
มันหนีแล้วไม่ได้มันขุดอุโมงค์หนีต้องกดอุโมงค์
ดิ โอ้
กดอุโมงค์แล้วกดอุโมงค์ตรงไหนนี่นี่ตรงนี้มันแหกมัน
มา โอ้ยมันแหกคุกเหรอ
เนียนกอุโมงค์มันแหกคุกหนีไม่ได้แล้วเจ้าต่อตอปิโด ไปจับโจรมาเพิ่มแล้วแกมากับฉันเร็วไปจับโจรกันเร็ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย go
ขึ้น
วืดไปเลยเจ้าหมี
เรื่องนี้มันน่าสงบสุขจริงๆเลยขนาดดูดิโจรยังสงบสุขเลยจับให้หมดเลยจับไอ้พวกนี้ให้หมดเลยจะมาชุมนุมหมดจับให้หมดเลยนี่เนี่ย
เฮ้ย จับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
จับ ไอ้จับได้ขนาดนี้เลยอะจับเลยเนี่ยฮะมาไหมมาไหม
โอ้ ทางที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยนะ
ใช่เราตำรวจเราเป็นตำรวจเราต้องจับผู้ร้ายเข้าใจว่าถึงไม่มีผู้ร้ายให้จับเราก็ต้องจับให้ได้จับตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะหัวนั่นน่ะจับเลยนั่นน่ะหัวชมพูอ่ะนั่นแหละไปหัวชมพูนี่ตัวดีเลยย้อมผมผิดกฎหมายนะบอกไว้ก่อนที่นี่เขาห้ามย้อมผม
นี่เรียบร้อย เดี๋ยว ที่ที่ห้ามยอมเหรอ
ขึ้นรถไอ้ขึ้นไอ้จับเลยขึ้นรถมาเจ้าต่อตอร์ปิโด
เปลี่ยนเมืองได้ปะเนี่ย ไป
ฮะไปเนี่ยแหละสปอนแถวนี้แหละจับแถวนี้เลยเอาท้ายเข้าซองนี่ปึ๊บ
นี่ โอเค
แล้วเราก็เดินเข้าไปเลยนี่เดินเข้ามาตรงนี้เลยเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่ยืนตรงนี้แล้วกด E กด E แล้วก็ปล่อยนักโทษได้เลยเป็นไง
ปล่อย
ใช่น
ง่ายนี่ปี่ล่อย
ปล่อยก่อนปล่อยปุ๊บปล่อยเลยนี่แน
หมดแล้วโอเค
่ แล้วก่อน
เฮ้ยพัสดี
พัสดีบ่นว่าอะไร
นักโทษนั่งอาหารไม่ได้ต้องเพิ่มโต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหารโอ้มีแค่2โต๊ะแกต้องเพิ่มโต๊ะอีก2โต๊ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ได้
นี่เพิ่มโต๊ะอีกโต๊ะเดียวก็พอแล้ว
โต๊ะเอาโต๊ะอะไรปิกนิกแล้วกัน
เอาปิกนิกไปก่อน
ตรงนี้วางใกล้ๆกันชึบ
ใช่ค่อยๆวาง
เรียบร้อยวางแล้วอันหนึ่งเพิ่มมาแล้วแล้วพัสดีบอกว่าอะไรอีกนักโทษ
ที่บอกว่า
ไม่สามารถตรวจสอบได้
ต้องจ้างตำรวจเพิ่ม
อ๋อจ้างตำรวจเพิ่มโอเคจัดการแล้วก็ยามเอ้ยตำรวจจ้างเพิ่ม50หรอ
ใช่
เรียบร้อยจ้างเพิ่มแล้วโอเค
เราจะขยายนักโทษให้มี12คนฉันว่านะเจ้าต่อตอร์ปิโดแกต้องเปลี่ยนเป็นเตียง2ชั้นเอาเตียงนี้ขายทิ้งเพราะเพื่อสร้างเป็นเตียง2ชั้นดีกว่า
อ๋อข้างในห้องอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ได้เลยการตกแต่งแล้วก็ลบออกกดลบเตียงออกขายทิ้งอ๋อมันขายได้ด้วย
ใช่ขายได้ด้วยขายแล้วก็สร้างเตียง2ชั้นเอาถูกๆไปก่อนเตียง60 บาทไปก่อน
60อันนี้เราก็วางปึ๊บนี่ด้วยปึ๊บเรียบร้อยนี่เตียง2ชั้นมาแล้วเจ้าหมี
นี่เตียง2ชั้นมาแล้วคราวนี้นักโทษก็จะสามารถอยู่ได้10คนแล้ว
โอ้โอเค
ฉันว่านะ
ฮะ
จิมเนี่ยตรงนี้มันน่าจะมีน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นนะแกสร้างลู่วิ่งสัก1อันใช่สร้างลู่วิ่ง1อันแล้วก็สร้างอันนี้อีก1อันเป็น6อันดีกว่า
อืม ขยายเหรอ ได้เลย
เราจะได้รองรับนักโทษได้มากขึ้น
ลู่วิ่ง150นี่ลู่วิ่งหันก่อนแล้วก็ยกน้ำหนักเหรอ
นี่ยกน้ำหนักใช่อีกอันหนึ่ง
เรียบร้อยโอเค นี่ไงอุ้ยเก็บขยะก่อน
เรียบร้อยเก็บขยะเก็บขยะเก็บขยะ
ปึ๊บเจ้าหมีเก็บขยะเร็วโอเค
ขยะเก็บขยะนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด ถ้าแกขี้เกียจกกหลุมใช่ไหมถ้าเกิดกกหลุมแล้วมันจะมีคนมุดใช่ไหมแกขี้เกียจกกหลุมแกจ้างคนกกหลุมสิ
ฮะ เออ จ้างเหรอจ้างได้ด้วยเหรอ
จ้างช่างซ่อม
ช่างซ่อม
ช่างซ่อมจะคอยใช่ช่างซ่อมจะคอยกกหลุมให้แล้วก็จ้างพนักงานทำความสะอาดได้ด้วยใช่
อ๋อ 550 โอเคจ้างละ
ใช่สามารถจ้างพนักงานทำความสะอาดแทนแกได้เลยแกจะได้ไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดมันเหนื่อยวุ่นวายเข้าใจป่ะ
นี่ไงมันมี นี่ไงมีคนเปิดอุโมงค์ตรงเนี้ย
ใช่ มีคนเปิดอุโมงค์นี่
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันไม่เห็นนะ
นี่มันต้องมีตำรวจปิ๊กปักธงก่อน
อ๋อนี่ไงปักแล้ว
ใช่ถ้าตำรวจปักธงมันจะถึงกกหลุมให้นี่ไงขุดหลุมแล้วนี่ไง
เรียบร้อยโอ้สุดยอดเลยเจ้าหมี
นี่ไงเป็นไงเป็นไงแค่นี้แหละนักโทษมันก็จะไม่หนีแล้วเราจะได้ไปจับนักโทษทำความสะอาดเหรอต้องมีเงิน550
ทำความสะอาดอ่ะ โอ้โหไม่พอแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรให้มันอยู่แบบสกปรกกันไปก่อน นี่เจ้าต่อตอปิโดคนของนายมี15คนแล้วนะดูสิเยอะไหมฉันจับให้
ฮะ ว้าวสุดยอดมากเลยเจ้าหมี
เป็นไง นี่ให้มันอยู่ในสภาพแบบนี้เลยอะไรเนี่ยดูดิมันขึ้นอะไรเนี่ย I don't happy I don't happy ดูสิ
ฮะ ไม่มีความสุขไม่มีความสุขเลย
มันจะไม่มีความสุขได้ยังไงฮะเจ้านักโทษฉันสั่งให้แกมีความสุขเดี๋ยวนี้
เออ
ฮะ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเจ้าหมี
โอ้ ยอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นทำไมแกไม่มีความสุขข้าวฉันก็ขายแกกินแล้วนะฮะทำไมไม่มีความสุข
เออ ดูดิ
สั่งให้มีความสุข เป็นอะไรฮะนี่ชักโครกเขาซื้อมาให้ขี้ตรงนี้แล้วเนี่ยดูเป็นยังไง
จะโก้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
ฮะเป็นยังไง นี่อย่างนี้จะไม่มีความสุขได้ยังไงฮะฉันว่าไหนลองขยายคุกเหรอเจ้าต่อตอปิโดฉันว่ามันน่าจะรองรับได้อยู่นะนี่ไปชนเลยเอาคนมาเพิ่มอีกคนนึง เลยเนี่ย
Oh my God.
โอ้มันจะแออัดไปหรือเปล่าเจ้าหมี
นี่ไง ไม่หรอกแกเชื่อฉันให้มันอยู่แบบนี้เรือนจำในประเทศไทยหนึ่งห้องยัง400คนเลยโอ้ย
โอ้ที่นั่งก็ไม่พอแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเชื่อฉันนี่เป็นยังไงฮะ
โห
โอ้อย่ามาบอกไอ้
เอาไปอีกเหรอเอา
don't happy เอาไปอีกเอามาเพิ่มอีกเป็น
อีกเหรอ เขาบอก I'm not happy
ไง ฮะ ไอ้ย I'm not happy อย่ามาไม่มีความสุขพวกแกต้องมีความสุขเข้าใจไหมฮะไอ้พวกกระจอยเลยฮะ
เคยอยู่เรือนจำแล้วมีความสุขไหมเนี่ย
บอกไว้ก่อนเลยฉันคือผู้คุมสุดโหดไอ้จราจรไม่จราจรก็ต่อตอปิโด
เฮ้ยอะไรอ่ะ การจราจรใหญ่คืออะไรอ่ะ
มันจราจร มันจราจรมันต่อยหน้ากันเจ้าต่อตอปิโด
เฮ้ยต่อยกันแล้ว
มันต่อยกัน มันต่อยกันจราจรไม่ทุกคนอยู่นิ่งๆมันต่อยกันแล้วไม่
เฮ้ยต่อยกันแล้วมันต่อยกันแล้ว
มัน
Oh my God.
โอ้ย
จราจรไม่หยุดก่อนหยุดนักโทษทุกคนหยุดหยุดอย่าทะเลาะกันเราต้องปองดองปองดอง
อย่าต่อยกัน โอ้ยตบกันแล้ว
ปองดองอย่าปองดองกันสิจะตีกันทำไมฮะ
ตบกันแล้วตบกันแล้วมันตบกันแล้วแหวะอ่ะ
เฮ้ยมันจะตบกันแล้วไม่นะจะทะเลาะกันอยู่
โอ้ ทำไงดีอะเจ้าหมี
ไม่รู้เหมือนกันหรอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันท แค่นี้เอาอย่างนี้จะต่อตอปิโดเอามันเงียบแล้ว
เอา
สงสัยคนที่โดนตบมันน่าจะตายแล้วแหละมันก็เลยเงียบ
ตายเลยเหรอ
ใช่มันตายคือเราดูแลมันไม่ดีมันก็เลยตาย
โอ้โห ฉันว่านะคุกของพวกเรามันแคบเกินไปอ่ะโอเค นี่ใครอยากดู
ไม่นะเจ้าต่อตอร์ปิโด
พวกเรา EP หน้ากดไลค์คอมเมนต์กันว่าอยากให้เราขยายคุกให้มากกว่านี้พี่เพราะว่ามันแออัดเหลือเกินก็มาดูกัน EP หน้านะ
บ๊ายบายไปเจอกัน
บ๊ายบาย
EP หน้าแล้วกัน
กดไลค์สักเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวอาจจะต้องคุม กดไลค์สัก 2,000 แล้วกัน
ถ้าถึง 2,000 เดี๋ยวเราจะเล่น EP หน้าต่อนะทุกคนไปแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครั้งหน้ามาขยายคุกกัน
ขยายคุก